สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานคณะประธานาธิบดีแห่งบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาในโอกาสวันเอกราชของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาซึ่งตรงกับวันที่ 1 มีนาคม 2564 ความว่า พณท่านนายมิลอราด ดอดิกประธานคณะประธานาธิบดีแห่งบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนากรุงซาราเยโว ในโอกาสวันเอกราชของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไปอันจะนำไปสู่ความเข้มแข็งและประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคตะวันออกและความก้าวหน้าการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงสนามบินท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีและประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงไปติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้เปิดปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2564 และตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 8 หน่วย 5 ภูมิภาคตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบปัญหาภัยแล้งบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองในอากาศการเติมน้ำในเขื่อนและช่วยบรรเทายับยั้งพายุลูกเห็บ ในพื้นที่ภาคตะวันออกมีการตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป มีเครื่องบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรชนิดคาราแวนจำนวน 3 ลำเพื่อปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้การเติมน้ำต้นทุนให้อ่างเก็บน้ำบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าและสถานการณ์ฝุ่นละอองในอากาศของพื้นที่ภาคตะวันออก ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดระยองเพื่อปฏิบัติการฝนหลวงตามภารกิจดังกล่าวและได้ปรับเป็นฐานเติมสารฝนหลวงจังหวัดระยองที่สนามบินอู่ตะเภาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองโดยมีการปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน 6 วัน 37 เที่ยวบินมีฝนตกรวม 10 จังหวัดมีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์กว่า 9,600,000 ไร่มีฝนตกในพื้นที่ลุ่มน้ำรับน้ำรวม 6 แห่งสามารถเติมน้ำต้นทุนให้เขื่อนและอ่างเก็บน้ำได้กว่า 8 ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านความก้าวหน้าการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่มีแผนการปรับปรุงและพัฒนาเป็นรันเวย์ราดแอสฟัลติกคอนกรีตปัจจุบันได้ดำเนินการในระยะที่ 1 เสร็จเรียบร้อยประกอบด้วยการปรับระดับพื้นที่ก่อสร้างดำเนินการลงหินคลุกบดอัดแน่นการปูยางทางวิ่งพร้อมชั้นฐานและการขุดคูระบายน้ำหรือคูดิน สำหรับในระยะที่ 2 จะทาสีตีเส้นจราจรสนามบินและงานระบบไฟฟ้าสนามบิน โดยสนามบินท่าใหม่จะเป็นฐานบินปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมเนื่องจากสนามบินอยู่ทางด้านต้นลมในฤดูแล้งของช่วงเวลาดังกล่าวจึงสามารถบินปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยแล้งและขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรของภาคตะวันออกได้อย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมพื้นที่ปลูกไม้ผลของจังหวัดจันทบุรีระยองตราดและสระแก้วตอนล่างได้ทั้งหมด ทั้งนี้การดำเนินงานดังกล่าวเพื่อให้สนามบินเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่จะส่งผลให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นรองรับเครื่องบินขนาดเล็กและเครื่องบินขนาดกลางสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างคุ้มค่าทางด้านการปฏิบัติการฝนหลวงและการสนับสนุนภารกิจทางด้านทหารและความมั่นคงได้เป็นอย่างดีอันจะเป็นการดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริฝนหลวงโดยทรงห่วงใยราษฎรและให้คิดถึงการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยเป็นหลัก จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ